ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อย ต่อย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  นุ่มดิ้งดึงมากเลยค่ะ โอ้โห ลูกใหญ่ๆไปเลย <laughs> ลูกใหญ่ๆรีบกินรีบเสร็จ นะคะ เป็นกระเทียมเจียวค่ะ เรามีชอบใส่กระเทียมเจียวเยอะๆ ใส่อีก ต้นหอมผักชี เผ็ดๆเลยค่ะ เชียร์หน่อย เชียง แม่ว่าไม่ต้องเบียดสวัสดีจ้า Mommy May Yummy จ้า วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นไก่กันนะคะ ลูกชิ้นไก่ homemade เราจะทำเอง ป้าไปทำกันเลยค่ะวันนี้ก็มีอกไก่นะคะ500ครึ่งกิโลค่ะ500กรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็ง1ถ้วย แป้งมันนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะอยู่ในนี้แล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลพริกไทยเกลือผงปรุงรสค่ะรากผักชีกระเทียมรากผักชีใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ กระเทียมใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ป้าเราไปทำกันเลยจ้า อย่างแรกมันมีขอปั่น รากผักชีก่อนนะคะ รากผักชีกับกระเทียมค่ะ ของอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่มันมีก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ น้ำแข็งค่ะ ลงไปเลย ขออนุญาตปั่นก่อนนะคะ เสียงดัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นไงบ้าง ว้าว เนื้อของเราก็เนียนสวยแล้วนะคะ มาดูสิคะ เห็นไหมคะ เริ่มเนียนสวยแล้ว เราก็จะปรุงรสค่ะ ก็จะเป็น แป้งมันนะคะ แล้วก็ เบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ผงปรุงรสทุกอย่างที่เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวนวดต่ออีกสัก5นาทีนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันหรือยัง ว้าว โอเคแล้วนะคะ เหนียวดึงๆแล้วนะคะเนี่ย จ้า แรปแล้วเราไปใส่ฟิชไว้ก่อนค่ะ แช่แข็งไว้สักครึ่งชั่วโมงจ้า โอเคค่ะ ตึ้งนึงเจอแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราไปนวดต่ออีกสัก5นาที แข็งด้วยค่ะ แข็งนิดหน่อย โอเคนะคะ พอแล้วดูกันเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ได้แล้ว
So smooth.
อย่า ดึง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 
I got look like baby food.
Yes พอเวลาเราทำมันจะได้เด้งดึงดึงไงคะ โอเค เดี๋ยวเราไปปั้นกันค่ะ นะคะมันมีกระเจียวกระเทียมแล้วก็น้ำมันหมูค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ ลอยขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เด้งดึงดึง ต่อย มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีจ้า Mommy May Yummy วันนี้อร่อยอีกแล้ว Chicken ball homemade ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ดู เดี๋ยวเรามาเชียร์ กัน
Mom, why so black?
Black ไหมไม่ black หรอก
Black.
ถ้าขาวมากเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นของ มากก็ได้ค่ะ มีที่ โอ๊ย กระเด็น อันนี้เขากินถ้วยที่2แล้วนะคะ เจสลิน ทำหมดแล้วลูกชิ้นเหลือแค่นี้ เด็ดดีแล้วก็พี่ๆเขากินกันหมดแล้วทุกคนแล้วค่ะ มันเป็นสูตรคลีนนะคะ ไม่อ้วนไม่อ้วน กินเล่นได้ พอดีเป่งเลยค่ะ เนาะ เนาะ เด้งดึงดึงดีด้วยนะคะ
Eat it. Look like tofu. Not tofu.
เพราะว่า มีแต่เนื้อไก่อยู่ แล้วบะหมี่ก็ไม่ได้ใส่
I'm allergic to chicken.
สี ชิมก่อน วันนี้วันเสาร์นะคะ ทำอย่างนี้ หมดแล้วค่ะเนี่ย ชิ้นใหญ่
You.
ไม่รู้จะทำอะไรไม่ก๋วยเตี๋ยวก็บะหมี่อยู่นี่แหละค่ะ แล้วไปเอาทิชชู่มาให้แม่หน่อยค่ะ Thank you หยิบมาหมดเลย
Yishun. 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 This is a problem that if your mother's left right-handed and I'm right-handed.
No ถ้าเกิด your life มันมี left มาแหละ problem
Someone left?
Right.
That one's right.
Yeah, right.
Oh, you want left ah?
Right.
Oh. Oh. So. Oh. So. Yeah.
โจ left.
Only Joe. Batu side. Really?
สนาม สวงค่ะสวง สวง ร้อนนะคะต้องเปิดปิดพัดลมข้างบนเนี่ยมันเป็นเสียงกรอกกรอกกรอกเนี่ย เนาะ
What was that?
อืม โอ้ย เผ็ดไปหน่อย โอเคเนาะแบตเตอรี่กล้องมันไม่เหลือ โอเคเนาะแบตเตอรี่กล้องมันไม่เหลือ 1 minute แล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหม่ามี้และกับแม่เมย์นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย